สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือนมีนาคมเป็นวันไตโลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจึงได้ร่วมกับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานแถลงข่าว World Kidney Day ถ้ารักไตอย่าให้ไตวายค่ะ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์ เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวว่า จากรายงานภาวะสังคมไตรมาสที่ 3/2567 ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุว่าคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้น สาเหตุเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะอาหารรสเค็ม และการกินยาที่ไม่ถูกต้อง สสส.จึงได้ร่วมกับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานแถลงข่าว World Kidney Day ถ้ารักไตอย่าให้ไตวาย ภายใต้โครงการการสื่อสารเรื่องการใช้ยาเพื่อลดความเสี่ยงโรคไต เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาและส่งเสริมพฤติกรรมการใช้ยาที่ถูกต้อง รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การรับประทานยาทุกตัวจะมีผลข้างเคียงมากน้อยต่างกันไป แต่ยาที่มีผลต่อร่างกายโดยตรง เช่น ยาต้านการอักเสบหรือ เอนเซด โดยแนะนำว่าให้ทานอย่างพอดี ในส่วนของอาหารเสริม โดยปกติการรับประทานอาหาร 3 มื้อ ที่มีผักผลไม้และเนื้อสัตว์ มีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่อยู่แล้ว ฉะนั้นหากทานอาหารเสริมควรดูผลิตภัณฑ์ที่มีอย.ถ้าไม่มั่นใจควรปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนรับประทาน เพราะหากผู้บริโภคหาซื้อและนำมาใช้ด้วยตนเองโดยขาดความรู้ ความระมัดระวัง อาจส่งผลเสียต่อไตได้ หรือถ้าไม่สะดวกมาพบแพทย์ สามารถสอบถามข้อมูลการใช้ยาที่ถูกต้อง ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.สายด่วน 1556 ค่ะ ทั้งนี้ สสส.ได้ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพัฒนาโครงการดังกล่าว ผ่านการผลิตสื่อสร้างการรับรู้ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้นใช้ยาได้อย่างถูกต้องค่ะ
สำหรับสถานการณ์การเจ็บป่วยด้วยโรคไตของคนไทยตอนนี้นะครับเป็นที่น่ากังวลนะครับว่าเรามีสถิติที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสาเหตุมาจากหลายส่วนนะครับโรคไตในคนไทยเองเนี่ยน่าจะเกิดจากหนึ่งก็คือการบริโภคอาหารนะฮะที่มีโซเดียมสูงนะครับแล้ว ที่น่ากังวลอีกอันนึงก็คือการรับประทานยานะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อยาได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเข้าร้านยาต่างๆนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นจากอาหารเสริมนะครับนะฮะที่มีโฆษณาแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับซึ่ง ต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเองนะครับในแต่ละปีเนี่ย เกิดผู้ป่วยโรคไตจำนวนมากขึ้นนะครับต้องสูญเสียเงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งก็เป็นหลักหมื่นล้านนะครับ จะดีกว่านั้นนะถ้าเรากลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับโดยดูจากสาเหตุนะฮะเรื่องการใช้ยาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราสามารถที่จะทำให้ มีการใช้ยาเท่าที่จำเป็นนะถูกต้องเหมาะสมนะครับในระยะเวลาที่เหมาะสมยาที่ต้อง ให้ความสำคัญก็คือยาต้านการอักเสบนะครับนะฮะที่เราเรียกว่ากลุ่ม NSAIDs นะฮะยาแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับซึ่งเราสามารถหายาซื้อยาได้ง่ายเนี่ยพวกนี้เนี่ยกินไปเนี่ยนะครับผลข้างเคียงที่สำคัญก็คือการส่งผลต่อไตนะครับนะฮะ แล้วก็ถ้าไตพังแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะ กู้กลับมาได้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยบางทีก็จะเกิดไตวายแล้วก็ ถาวรนะครับนะฮะนี่ยังไม่นับรวมถึงโรคอื่นนะครับที่ส่งผลต่อไตเช่นโรคเบาหวานความดันนะฮะที่ทำให้ไตเราเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นนะครับ การจัดการในกลุ่มพวกนี้นะครับก็ทั้งต้องอาศัยตัวข้อมูลวิชาการสถานการณ์ที่ทางนักวิชาการตอนนี้โดยเฉพาะกพย.จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ช่วยทำข้อมูลนะฮะร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองอย.นะครับแต่ส่วนหนึ่งครับที่เราจะต้องเร่งเลยก็คือการสื่อสารสาธารณะให้ประชาชนเนี่ยนะครับ มีความเข้าใจนะครับว่าการใช้ยาเท่าที่จำเป็นคืออะไรยาตัวไหนกินได้กินไม่ได้กินด้วยขนาดที่เหมาะสมนะครับกินโดยระยะเวลาที่หมอแนะนำนะครับการปฏิบัติตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วย ป้องกันในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้า มีเหตุจำเป็นเราอาจจะต้องตรวจนะฮะให้รู้ค่าไตของเราซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีระบบการตรวจ ประจำปีให้นะครับว่าค่าไตอยู่ระดับไหนนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้สถานะแล้วก็ป้องกัน ในปัจจุบันนี้นะครับสสส.เองได้ร่วมมือกับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพัฒนาโครงการหนึ่งชื่อโครงการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจกับสังคมนะเรื่องการบริโภคยาที่ถูกต้องนะครับซึ่งตอนนี้เราได้ผลิตสื่อนะครับให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อเจตนาคือว่าทุกคนรับรู้รับทราบแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะแต่ทั้งนี้แค่นี้ไม่พอครับมันต้องมีระบบที่เอื้อด้วยนะฮะเราต้องมีการทำงานกับร้านยานะทำงานกับระบบนะฮะ กฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่ต้องเอามาดูร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนที่ได้รับรู้ข่าวสารเนี่ยนะครับให้สุขภาพดีขึ้นไม่ใช้ยาที่ไม่จำเป็นนะครับให้ใช้ยาให้ถูกต้องนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้นะครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าไต เป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับเราสามารถดูแลรักษาไตได้โดยการป้องกันไม่ให้เอาสารพิษหรือว่ายาที่ไม่จำเป็นเข้าร่างกายมีโรคบางอย่างที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็มีการตรวจค่าไตนะครับแล้วก็ดูแลไตไว้ทำให้เราสุขภาพดีนะครับแล้วก็จะ ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในภาพรวมของประเทศเราด้วยครับ